In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ห้องสมุดพูดได้ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมและผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเดือนรอมฎอน ก็จะขอนำข้อปฏิบัติ ที่เราควรปฏิบัติ มาพูดคุยถือว่าเป็นการส่งเสริม ที่จะให้ ลูกหลานของเราหรือเยาวชนของเรานั้น ได้เคยชินกับสิ่ง ที่เราปฏิบัติในเดือนรอมฎอนคือเป็นสิ่งที่ดีงาม ที่จะทำให้เขานั้นรู้จักในการที่จะผูกพันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในรูปแบบต่างๆนะครับ เพราะคนเรานั้น มีข้อผูกพันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่เพียงแต่ปลายลิ้นอย่างเดียว แต่ข้อปฏิบัติต่างๆนั้นก็จะต้องแสดงออกมา ในการที่เรามีความ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่นในเดือนรอมฎอนนี้ นะครับนอกเหนือจากที่เราได้ถือศีลอดในตอนกลางวันแล้ว เราก็ยังมีการละหมาดในยามค่ำคืน และมีการกระทำความดีอีกหลายอย่างเช่นอย่างในประเด็นที่ผมกำลังจะพูดคุยกับท่านทั้งหลายนี่ก็คือในเรื่องที่ว่า ส่งเสริมให้มีการอ่านอัลกุรอาน อัลกุรอานนี่เราทราบกันแล้วเป็นกะลามุลลอฮ์ แล้วก็เป็นบทบัญญัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ ประทานลงมาในช่วงของเดือนรอมฎอน นะครับเป็นทางนำแห่งมนุษยชาติ ฉะนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานฮุดัลลินนาซิวะบัยยินาติมินัลฮุดาวัลฟุรกอน เดือนรอมฎอนนี่เป็นเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมา เพื่อเป็นทางนำ แห่งมนุษยชาติ ตรงนี้ทำให้เราได้รู้เป้าหมายเลยว่าอัลลอฮฺประทานอัลกุรอานลงมานี่เพื่ออะไร เราไม่ต้องมาเถียงกันว่าไปทำไอ้โน่นทำไอ้นี่ทำ ร้อยแปดพันเก้าที่เราจะพูดจะคุยกันหาทางออกหรือก็ใช้วาทกรรมที่หาความชอบธรรมในการที่จะใช้กุรอานไป ในในเรื่องที่นอกเหนือจากทางนำนะครับ ฉะนั้นผมจะขอนำพูดในประเด็น ตรงนี้จากอายะอัลกุรอานดีว่า ฮูดัลลินนัส เป็นทางนำแห่งมนุษยชาติ คำว่าทางนำตรงนี้ก็คือ สิ่งที่จะชี้นำให้มนุษย์ดำเนินชีวิต ว่าดำเนินชีวิตของมนุษย์ ที่จะให้ รอดพ้น นะครับทั้งดุนยาและอาคิเราะห์คำว่ารอดพ้นตรงนี้รอดพ้นจากการถูกทรมานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ก็พูดกันง่ายๆว่าประสบผลสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ คำว่าประสบผลสำเร็จในดุนยานั้นน่ะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นคนที่ร่ำรวยหรือเป็นคนที่ เฉลียวฉลาดประกอบอาชีพที่เหนือกว่าคนอื่นอันนั้นไม่ใช่ประเด็นอย่างนั้น คำว่าสำเร็จในโลกดุนยานี้ก็คือ ว่าเราเนี่ยได้ถือปฏิบัติถูกต้องตามแนวทางที่อัลลอฮ์บอกให้หรือไม่ วะมายุติอิลลาฮ์วะรอซูละฮูฟะกอดฟาซะฟาวซันอะซีมา ผู้ใดที่ได้เชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์แล้วแน่นอนเขาได้ประสบผลสำเร็จอย่างใหญ่หลวง ตกลงความสำเร็จในดุนยาก็คือการที่เขา ได้ปฏิบัติ ตามกฎระเบียบที่อัลลอฮ์และรอซูลได้วางเอาไว้ นะครับนี่ก็คือความสำเร็จฉะนั้นเรา ได้รับอัลกุรอานเป็นทางนำเราจะประสบผลสำเร็จในดุนยาเพราะนะอัลกุรอานบอกให้เราได้เชื่อฟังปฏิบัติตามพระองค์แล้วก็รอซูลของพระองค์ด้วยนะครับ เพราะละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์แน่นอนในตัวท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีแบบอย่างที่ดี เนี่ยก็ได้รับรองจากอัลกุรอาน ฉะนั้น ในเรื่องของการที่เราได้ อ่านอัลกุรอานเนี่ยเราอย่าลืมนะครับ เท่ากับเราเนี่ยเป็นผู้ที่ ทบทวนคำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ เป็นการที่เข้าไป ประกาศ ทำสัญญากับอัลลอฮ์ ว่าเรานี่จะตามพระองค์ เพราะว่า พระองค์ได้กล่าวว่าอาตีอุลลอฮะวะอาตีอุรอซูลอุลิลอัมริมิงกุม พวกเจ้าจงเชื่อฟังและปฏิบัติตามอัลลอฮ์รอซูลแล้วก็ อุลิลอัมริพระผู้นำ ของพวกเจ้า เราก็ไปทบทวนแสดงว่าเหมือนกับเราไปบอกกับพระองค์ว่าเราก็จะปฏิบัติตามอย่างที่พระองค์ได้บอกไว้นี่แหละ หรืออายะอัลกุรอานที่ว่ายาอายุลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยาม โอ้มวลชนผู้ศรัทธาเอ๋ย การถือศีลอดได้ถูกกำหนดมายังพวกเจ้า ก็เราก็ไปทบทวนอันนี้เท่ากับเราเนี่ยเหมือนกับจะบอกว่าพร้อมที่จะปฏิบัติตามเหมือนอย่างที่พระองค์ได้บอกเอาไว้ ฉะนั้นการอ่านอัลกุรอานเนี่ยนะครับ ถึงมีผลดีทั้งผู้ที่ เรียนก็ดีผู้ที่สอนก็ดี คือหมายว่าคนที่ดีที่สุดคอยรุกุมันอัลลัมัลกุรอานวะอัลลัมะฮู คนที่ดีที่สุดในพวกเจ้านั่นคือคนที่ ได้เรียนอัลกุรอานและก็สอนอัลกุรอาน นะครับฉะนั้น ตรงนี้นะครับในช่วงของเดือนรอมฎอนนี่ก็ส่งเสริมให้มีการอ่านอัลกุรอานกันให้มากเนี่ยนะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย จะอ่านอัลกุรอานนี่มากในช่วงของเดือนรอมฎอน แล้วก็ญิบรีน ก็คือมาลาอิกะฮ์นะครับญิบรีนเป็นผู้ที่นำวะฮีมานี่นะครับ เป็นผู้ที่มาทบทวนหรือมาอ่านอัลกุรอาน ในช่วงของเดือนรอมฎอนทบทวนท่านนบี ก็หมายถึงว่ามาอ่าน อัลกุรอานให้ท่านนบีได้ได้ได้ฟังนะครับ คือหมายว่ามามานำอัลกุรอานมาให้มาทบทวนให้ท่านนบีนะครับ ตรงนี้ ถือได้ว่า เป็นเรื่องที่เราจะต้องเป็นผู้ที่นำอัลกุรอานเนี่ยมาอ่านเนี่ย จุดประสงค์ก็คืออัลกุรอานเนี่ยเป็นทางนำ ให้แก่มนุษยชาติและในเรื่องที่ได้ผลบุญนั้นแน่นอน ท่านนบีได้บอกไว้ ทุกตัวอักษรนะครับ ทุกตัวอักษรนี่ได้ผลบุญนะครับ แล้วก็ อักษรหนึ่งนั้นนะคืออลิฟลามมีมเนี่ยคืออลิฟอักษรหนึ่งลามอักษรหนึ่งมีมอักษรหนึ่งเนี่ยได้ผลบุญมากมายอย่างที่เราได้ทราบกันนะครับ อันนี้ ที่เราอ่านอัลกุรอานเนี่ยนะครับ มันมีผลให้กับผู้ที่อ่านใน ในช่วงของเดือนรอมฎอนนี้มากมาย นะครับเราจะเห็นได้จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้มีข้อปฏิบัตินะครับ ในยามละหมาดเนี่ยนบีจะอ่านยาวมากในช่วงของเดือนรอมฎอน นะครับ ซึ่งมีรายงานจากซอฮาบะห์นะครับว่านบีเนี่ยเคยอ่าน ในช่วงของเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับ หลังจากฟาติฮะห์แล้วเนี่ยนบีอ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์ ซูเราะห์อาลอิมรอนแล้วก็ซูเราะห์อันนิซา นะครับก็อ่านก็แสดงว่าซูเราะห์บะเกาะเราะห์อย่างเดียวนี่ก็ยาวมากเลยนะครับ เป็นซูเราะห์ที่ยาวที่สุดในอัลกุรอานนะครับ ก็สองร้อยแปดสิบกว่าอายะห์ แล้วก็สองยุซครึ่งกว่าๆอีกนะครับก็เป็นซูเราะห์ที่ยาวที่สุดในอัลกุรอาน นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับ ท่านนบีของเราก็ได้ได้อ่าน และท่านนบีของเราก็ยังได้พูดอีกนะครับว่า อัสซิยามุวัลกิยามุ ยัชมะอานิลิลอับดิยอมัลกิยามะห์ การถือศีลอด และการละหมาดในยามค่ำคืนนี่นะครับ มันจะยังประโยชน์ให้กับบ่าวในวันกิยามะห์ ยะกูลุซอ การถือศีลอดนั้นก็จะกล่าวว่า ร็อบบีมานะตุฮุตตออามะวะชะรอบะบินนะฮัด โอ้พระผู้เป็นบาลของฉันฉันเนี่ยเป็นผู้ที่ได้ยับยั้งเขาในเรื่องของอาหารในเรื่องของเครื่องดื่มในยามค่ำคืน นะครับนี่ก็คือ ถือศีลอดนี่ก็คืองดอาหารงดเครื่องดื่มในในช่วงของกลางวันนะครับ ในช่วงของกลางวัน วะยะกูลุลกุรอานและกุรอานก็บอกคนที่อ่านอัลกุรอานนี่นะครับ ก็อัลกุรอานมาบอกก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์ว่า มานะตุฮุนเนามะบิลไลลิ ฉันก็ได้ ยับยั้งเขาไม่ให้มีการนอนในยามค่ำคืน ฉันได้ทำให้เขาอดนอนก็พูดกันง่ายๆในยามค่ำคืน แล้วก็ทั้งสองนี้ก็ได้บอกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอย่างไรนะครับ ฟะชัฟฟินะ บิฮี ก็ขอพระองค์ได้ให้ฉันนี้ได้มีโอกาสช่วยเหลือเขาด้วย อ่าก็พูดกันง่ายๆว่าทั้งสองนี่ก็ขอต่ออัลลอฮ์ให้ได้มีการช่วยเหลือ ผู้ที่ ถือศีลอด และก็ผู้ที่อ่านอัลกุรอานนะครับ ฉะนั้นใครที่ถือศีลอดใครที่ละหมาดใครอ่านกุรอานนี่ภายในวันกิยามะห์นั้น การถือศีลอดก็ดี การที่อ่านกุรอานก็ดีก็จะร้องขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันกิยามะห์ให้ได้รับการ ให้ผู้นั้นได้รับการช่วยเหลือ ฉะนั้นบรรดาพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ การที่เรา ละหมาดในยามค่ำคืนของเดือนรอมฎอนนั้นถ้าแบบอย่างท่านนบีก็จะมีก็จะอ่าน จะอ่านยาวนะครับอันนี้ ทุกวันนี้ด้วยความเป็นจริงนะครับพี่น้องทั้งหลาย เราอ่านอัลกุรอานกันในละหมาดนั่นน่ะ ไม่ใช่เราอ่านสั้นอย่างเดียว อย่างอื่นก็สั้นไปหมดนะครับ รุกัวสั้นสุญูดสั้น นะครับ ก็พูดกันง่ายๆว่าทำให้มันรวดเร็ว เท่าไหร่ก็จะทำกัน อันนี้ขอให้เราทำได้สบายๆทำให้มีตมะนี่นะก็คือหมายถึงว่าให้มีความสงบเพราะความสงบทำช้าๆ ให้นิ่งๆเนี่ยนะครับมันจะมีการคุชัว การมีคุชัวนี่ก็หัวใจเราเนี่ยมันก็จะผูกพันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะกล่าว ซิกรุลลอฮ์ หรือจะดุอาอะไรที่อยู่ในละหมาดเนี่ยก็กล่าวช้าๆเพราะท่านนบีของเราอ่านอัลกุรอานเนี่ยอายะตันอายะตัน อ่านทีละอายะอายะก็หมายความว่าอ่านนี่ไม่ใช่รวดเร็วจนกระทั่ง ฟังกันไม่รู้เรื่องเพราะการอ่านอัลกุรอานนี้ทางที่ดีแล้วก็มีการตะดับรุตแล้วหมายถึงว่ามีการไข้ควรมีการ วินิจวิเคราะห์ในอายะอัลกุรอานอายะนั้นจะทำให้เราเนี่ยได้มีความสงบในเรื่องของการละหมาด ส่วนหนึ่งจากการที่จะทำให้ละหมาดของเราคุชัวได้นั้นก็คือการที่เราได้มีการไข้ควรในความหมายของอัลกุรอานและก็ดุอาต่างๆนะครับดุอาหรือซิกรุลลอฮ์ต่างๆในละหมาดที่มีกล่าวมาช่วงไหนเราก็ไข้ควรในความหมายนั้นจะเป็นส่วนที่ทำให้เราได้เกิดความสงบสุข ในเรื่องความสงบในละหมาดได้นะครับ ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เราหัดให้ลูกหลานของเราเนี่ยนะครับ ในยามค่ำคืนให้อ่านอัลกุรอาน กลางวันก็อ่านได้มีเวลานะครับ กลางคืนเราก็อ่านได้และอ่านทุกวันนี้ถ้าเรายังไม่คล่องยังไม่สะดวกเรายังไม่มีโอกาสในการที่จะไป ศึกษา กับครูอาจารย์ท่านใดที่สอนเราก็มี ในเรื่องของ เทปฟังในเรื่องของแผ่นซีดีอะไรฟังก็มีเครื่องที่จะอำนวยสะดวกกับเรานั้นมากมาย เราก็ อ่านอ่านไปแล้วก็อาจจะเปิดแผ่นในเรื่องการที่จะรับฟังจากอาจารย์ท่านนั้นกรณีท่านนั้นท่านนี้เพื่อที่เราจะได้ฟังหรือว่าอ่านตาม อันนี้ก็จะเป็นการอ่านที่ถูกต้องเพราะการอ่านอัลกุรอานนั้นก็อ่านให้ถูกอ่านให้ฟาซอฮะห์อ่านให้ชัดเจนตัวอักษร แล้วในเรื่องสั้นยาวมัด อะไรที่สั้นยาวแค่ไหนก็อ่านให้ให้มันถูกต้องแล้วก็จะได้ผลบุญและจะได้ เป็นไปตามคำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นอัลกุรอานเนี่ย ถ้าเราได้รู้รายละเอียดเราได้เข้าใจนะครับ ฮูดัลลินนัส สมแล้วที่เป็นทางนำให้กับมนุษยชาติ แต่นี้ผมก็จะย้อนมาอธิบายว่าที่เราอ่านเนี่ยเพราะว่าถือว่าเป็นทางนำเนี่ย ถ้าเราไม่อ่านเราก็จะไม่ทราบว่าเป็นทางนำอย่างไร นะครับ เราก็จะต้องเป็นผู้ที่ อ่าน แล้วก็เพื่อที่จะได้ทราบว่านี่คือเป็นทางนำและทางนำด้วยกับอัลกุรอานมาเป็นทางนำเนี่ยนะครับ มันต่างกับทางนำอย่างอื่นผมอธิบายหลายครั้งนะครับฮูดัลลินนัส เป็นทางนำแห่งมนุษยชาติเนี่ยว่าบายีนาติมมินัลฮูดา อัลลอฮ์ได้กล่าวต่อไปว่าว่าบายีนาติน และมีข้อชัดเจน มีนัลฮูดาจากทางนำ จากทางนำมันเนี่ยคืออัลกุรอานเนี่ย เขาพูดกันไงว่า ทางนำที่เป็นอัลกุรอานเนี่ยมันชัดเจน ก็พูดภาษาไทยง่ายๆ ทางนั้นจากกุรอานเนี่ยชัดเจนชัดเจนก็คือ อัลกุรอานบอกเลย ว่าเป็นอย่างไรการเดินแปลงหน้าการดำเนินชีวิตเป็นอย่างไรเหมือนกับเรามีทางนำมีมีไฟฉายหรือตะเกียงนะครับที่ส่องไปข้างหน้า พอส่องไปแล้วเนี่ยให้เป็นทางนำเราเราก็จะก้าวเดินไปว่าอันไหนที่ทางเรียบอันไหนที่มีหนามมีตะปู แต่บางครั้งไอ้ทางนำของเราเองที่เราใช้ไฟฉายเนี่ยมันก็ไม่ชัดเจน มันอาจจะขมุกขมัวหรือเราเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราพร้อมที่จะเหยียบลงไปได้แต่เวลาเราเหยียบลงไปแล้ว วางเท้าลงไปแล้วอาจจะเจอหนามที่แหลมคมก็ได้ แต่ทางนำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นอัลกุรอานเนี่ยนะครับ ไม่มี เรื่องของขมุกขมัวเป็นสิ่งที่ชัดเจน ว่าบายีนาติมมินัลฮุดาชัดเจนในเรื่องของทางนำอันนี้ ชัดจนกระทั่งว่า ของที่อยู่ไกลแค่ไหนเช่นอย่างอาลัมบารซักมีอย่างไร มนุษย์เราที่จะไปถูกสอบสวนในวันกิยามะห์มีอย่างไรทางจะไปสู่สวงสวรรค์นั้นทางไปทางไหน อัลกุรอานก็บอกไว้ชัดเจน นะครับนี่ก็คือเห็นว่าความชัดเจนของทางนำวัลฟุรกอนและก็แยกแยะได้ ก็คือหมายถึงว่าแยกแยะได้ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ ฉะนั้นแยกแยะได้ชัดเจนเลยว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ เราไม่ก้าวเดินไปไม่ได้และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นทางที่เราก้าวเดินไปได้นะครับนี่ก็อยากจะได้นำเรียนกันทั้งหลายว่าขอให้เรามีการทบทวนอัลกุรอานให้มากในช่วงของเดือนรอมฎอนนอกเหนือจากการที่เราจะได้ผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว เราก็ยังได้ทบทวนถึง การที่อัลกุรอานนั้นเป็นระบอบการดำเนินชีวิตของเรานะครับเพื่อที่เราจะได้ก้าวเดินไปอย่างถูกต้องนะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.